เบา แต่ในทางโลกเนี่ยเขามองเป็นเรื่องร้ายแรง ที่ให้โอกาสกันไม่ได้อย่างนี้นะต้องสึกออกไป สุดท้ายพระก็ต้องไปบวชใหม่ เขาก็ไปบวชใหม่อยู่ดี ไปหาที่ทางในการบวชต่อไป แต่ตัวพระต้องเลิกเหล้าเลิกน้ำเมาเลิกยาเสพติดให้ได้ แล้วค่อยไปบวช ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่ควรไปบวช เมื่อวานฝนตกหนัก บ้านอาจารย์ก็ตกหนัก ฝนที่บ้านอาจารย์ไม่ตกนะตอนนี้แดดยังออกอยู่ ใครมีคำถามอะไรไหม ถามได้เลยนะ ระหว่างนี้ วันนี้ไม่ค่อยร้อนนะแดดออกออกหยุดหยุดหยุด สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะใครมีคำถามอะไรไหม สามารถถามได้เลย สวัสดีจ้า ระหว่างนี้ฟังทาง Facebook กับ YouTube ไปก่อนนะมันจะติดติดขัดขัดหน่อยช่วงนี้เพราะปกติเราเคยไลฟ์ทาง YouTube ทาง TikTok เนาะ แต่ตอนนี้ TikTok มันบล็อกอาจารย์ แล้วก็ระหว่างนี้ก็รอไปก่อน โอ้ที่บ้านฝนตกเหรอแสดงว่ากำลังจะมาบ้านอาจารย์สิเพราะว่ามันครึ้มมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ครึ้มแดดออกครึ้มแดดออก อธิบายสภาวะผู้หน่อยครับ อธิบายสภาวะผู้รู้หน่อยครับ สภาวะของผู้รู้ก็คือผู้รู้แจ้งในอารมณ์ ก็คือการรู้นั่นแหละ คำว่าผู้รู้ของเราคือรู้อะไรอ่ะ วิญญาณจะเป็นผู้รู้จิตมโนวิญญาณจะเป็นผู้รู้ ทั้งสามตัวเนี้ยตัวเดียวกันหมดอ่ะแล้วก็เป็นผู้รู้ทั้งหมด รู้แจ้งในอารมณ์ รู้แจ้งในขันธ์ทั้งสี่ รู้แจ้งในรูปรู้แจ้งในเวทนารู้แจ้งในสัญญารู้แจ้งในสังขารรู้แจ้งใน รูปเวทนาสัญญาสังขาร นี่คือสิ่งที่วิญญาณเข้าไปรู้เพราะฉะนั้นคำว่าตัวผู้รู้ของเรามันต้องลงรายละเอียดให้อาจารย์หน่อยว่ารู้อะไร รู้แบบไหนเพราะว่า คนใน ศึกษาธรรมเนี่ยใช้คำว่าผู้รู้เนี่ยไม่เหมือนกันเลย แต่ถ้าตามคำสอนของพระพุทธเจ้าใช้คำว่าผู้รู้เนี่ย หมายถึงวิญญาณเป็นผู้รู้ขันธ์ทั้งสี่ เรียกว่าผู้รู้รู้แจ้งในอารมณ์ ถ้าถามต่อไปว่าถ้าผู้รู้วิญญาณล่ะถามแบบนี้ถูก ผู้รู้วิญญาณคือใคร ผู้รู้วิญญาณคือสัตตานัง นี่ เพราะฉะนั้นคำว่าผู้รู้วิญญาณคือสภาวะเป็นยังไง ก็สภาวะของการยึดมั่นถือมั่น รู้โดยการยึดมั่นถือมั่นเอาเป็นของตน เอาเป็นของความเป็นสัตว์นั่นเรียกว่าผู้รู้แจ้งในอารมณ์ ไอ้ผู้รู้แจ้งในวิญญาณก็คือสัตว์ที่เข้าไปผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจในความเพลิน สัตว์เข้าไปจับไปผูกไปติดไปยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณวิญญาณรู้สิ่งใดสัตว์รู้สิ่งนั้นวิญญาณชอบพอสิ่งใด ไม่ใช่วิญญาณชอบพอสัตว์ไปรับรู้กับวิญญาณไปรู้กับสิ่งใดสัตว์ก็จะไปเพลิดเพลินกับอารมณ์นั้นในสิ่งนั้น อันนี้เรียกว่าสภาวะผู้รู้ เพราะฉะนั้นผู้รู้เราต้องลงรายละเอียดให้ได้ว่ารู้อะไร มันต้องแยกให้ออก ผู้รู้แจ้งในอารมณ์ผู้รู้แจ้งในขันธ์ทั้งสี่ อย่างเงี้ย มันต้องชี้แจง อธิบายขยายความ ว่ารู้แบบไหนรู้อะไร สวัสดีจ้ะ สวัสดีทุกคนนะ ผมเห็นภิกษุเอาหมูไปเซ่น ไหว้ผีเจ้าวัดเป็นสิ่งถูกต้องไหมครับ